มาต่อกันอีกคันหนึ่งนะครับ กับ NISSAN MARCH นะครับคันนี้นะครับ ลูกค้านะครับ แจ้งว่ามีเสียงดังที่ด้านหน้าซ้ายนะครับ แต่ว่าผมไปลองก็ไม่ได้ยินนะครับคันนี้เนาะ ไม่มีเสียงนะครับ ปกติ นะครับ แต่ว่ามันยังมีจุดหนึ่งมันมีจุดหนึ่งที่มันจะดังได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเนาะเดี๋ยวมาดูอย่างอื่นกันก่อนอย่างแรกนะครับ ที่ไปขับเลยนะครับ ลูกปืนล้อหลังแตกนะครับ รุ่นนี้ แตกบ่อยแตกง่ายนะครับ ไม่แตกบ่อยแตกง่ายนะครับ รุ่นนี้ สองตับนะครับ ซ้ายขวาเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับล้อหลังเนาะ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับรุ่นนี้มิลาดNISSAN MARCH นะครับแตกบ่อยแตกง่ายเพราะลูกปืนเขาทำมาตับเล็กนะครับ คนคนตัวเล็กแบกของหนัก มันก็จะพังเร็วนะครับเนาะอย่างที่สองนะครับถ่ายมันเครื่องนะครับเนาะ ถ่ายมันเครื่องนะครับ สังเคราะห์แท้นะครับ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ เหมือนเดิมนะครับสีทองนี้ใช้ดีนะครับมีกองเครื่องหนึ่งลูกนะครับกองเครื่องหนึ่งลูก แล้วมีน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ น้ำมันเกียร์ออโต้นี่ก็ไปเบิกที่ศูนย์นิสสันมานะครับราคาค่อนข้างแพงนะครับแต่ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่าแท้แน่นอนไม่ปลอมนะครับเพราะว่าไปซื้อในศูนย์ถ้าปลอมก็ต้องปลอมแต่ในศูนย์ละนะครับ ราคาแพงนะครับแต่จบแน่นอนเพราะว่าเป็นของแท้ศูนย์นะครับ อย่างต่อมานะครับ อ่านี้ผมเปิดแท้งเกียร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่น้ำมันเกียร์นะครับดูนะ ดำเป็นซีอิ๊วขาวเลยนะครับปกติน้ำมันเกียร์ออโต้ของNISSAN MARCH จะเป็นสีเขียวหยกนะครับเขียวหยก อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนสีละเป็นสีแบบซีอิ๊วขาวครับดำๆนะครับก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยนนะครับสองหมื่นโลเราจะเปลี่ยนกันรอบนึงนะครับ สองหมื่นโลหรือหนึ่งปีนะครับถ้าให้ดีเกียร์ออโต้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อมันควรจะเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวมันพังมาก็ลำบากอีกนะครับพังมาก็เตรียมเงินไว้สี่ห้าหมื่นนะครับทำเกียร์นะครับ อันนี้นะครับนี่ นี่ครับ เป็นคราบโคลนนะครับเนี่ยติดอยู่ใต้ท้องเกียร์เนี่ย รถNISSAN MARCH มิลาดพวกเนี้ยครับซูกิสวิฟพวกเนี้ยเกียร์มันคล้ายๆกันหมดนะครับส่วนมากมาถ่ายอ่ะผมจะเปิดแท้งถ่ายให้เลยนะครับ ว่าถ่ายมันก็ไม่หมดอ่ะน็อตถ่ายมันอยู่ข้างบนเนี่ยครับเนี่ย น็อตถ่ายมันอยู่เนี่ย น้ำมันเกียร์นอนก้นนะครับยังไงมันก็ไม่หมดเปิดแท้งดีกว่าง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ล้างผมก็จะรวดล้างแท้งทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลยนะครับ แม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กก็เช็ดทำความสะอาดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือคราบโคลนที่แม่เหล็กมันดูดติดนะครับ คราบเศษเหล็กเนาะที่มันดูดติดไว้นะครับเนี่ย เช็ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีประเก็นแท้งเกียร์นะครับประเก็นแท้งเกียร์ศูนย์ไม่มีเก็บนะครับผมใช้ยี่ห้อเกียร์ฟ็อกนะครับเทียบ เทียบได้นะครับนี่ ประเก็นแท้งเกียร์นะครับศูนย์ไม่มีเก็บแล้วก็แพงด้วยแผ่นหนึ่งรู้สึกว่าจะพันไปปลายนะประเก็นแผ่นเดียวพันกว่าๆ นะครับ อย่างสุดท้ายครับที่ผมบอกไว้เนาะ นิสสันที่มันชอบดังนะครับ มอเตอร์พัดลมหม้อน้ำตรงนี้ครับเนี่ย แกนมันหลวมครับคันคันนี้ก็แก๊กก็แก๊กได้แต่กล้องมันมองไม่ค่อยชัดนะครับเนี่ย กล้องมันมองไม่ค่อยชัดเนาะเดี๋ยวหามุมก่อน เนี่ยครับมันอยู่ข้างในเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมต้องแจ้งเจ้าของรถไว้แล้วก็แบตเตอรี่อีกลูกนึงครับตอนเช้าสตาร์ทไม่ติด แบตเตอรี่สองปีกว่าแล้วนะครับ เดือนสามปีหกห้านะครับเนี่ย สองน่าจะสองปีกว่าละ นิสสันต้องใช้เบอร์ไฟแรงนะครับเบอร์ธรรมดามันไม่ค่อยทนนะครับ คันนี้ก็งานก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จัดการล้างแท้งอ่างก็เติมน้ำมันเกียร์คืนก็เสร็จงานเรียบร้อยก็เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับโอเคครับผมกับคันนี้ NISSAN MARCH นะครับมาเช็คระยะ ตามเวลานะครับโอเคครับ